มาพูดถึงเรื่องของวิวัฒนาการของดนตรีไทยนะครับ ในรายวิชาดนตรีไทยนะครับ วิวัฒนาการของดนตรีไทย สาเหตุและปัจจัยการเผยแพร่ การกระจายทางวัฒนธรรม นะครับ เมื่อมนุษย์มีการ ย้ายถิ่นฐาน ไปที่ไหนก็ย่อมมีการเอาวัฒนธรรมนั้นไปด้วย และผสมผสานกับ สภาพแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆนะครับ ทำให้เกิด เป็นวัฒนธรรมใหม่ๆ นะครับ วิวัฒนาการของดนตรีไทย ดนตรี ชุมชนศาสนาและการเมืองนะครับ ดนตรีไทยมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตในชุมชนเนื่องจากดนตรีได้ รับใช้มนุษย์ ทั้งในส่วนงานพิธีและศาสนา หรือศาสนพิธีที่นำดนตรีเป็นเครื่องมือทาง การเมือง นะครับ ปฐมบทดนตรีไทยและ ดนตรีพื้นเมืองนะครับ ดนตรีภาคกลางในรูปแบบ วัฒนธรรมหลักนะครับอันนี้คือลักษณะของดนตรีภาคกลางนะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางใน ได้รับการดูแลจาก ทั้งราชสำนักและหน่วยงานของรัฐ บางส่วนได้รับการพัฒนาจนเป็นการแสดงหลักของชาตินะครับ ดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือนะครับเรามาดูภาคเหนือกันนะครับ ลักษณะของดนตรีพื้นเมือง ล้านนา คือมีสำเนียงไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล โปร่งสบาย เนิบช้านะครับแต่ก็มีการบรรเลงดนตรีที่มีจังหวะ ตื่นเต้นและคึกคักนะครับอันนี้คือลักษณะของวงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือนะครับ ต่อไปวงดนตรีพื้นเมืองภาคอีสาน อันนี้คือการแสดงของวงโปงลางนะครับ ลักษณะของ ดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานคือสำเนียงที่เรียบง่ายมีจังหวะและทำนองที่สนุกสนานนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มอีสานตอนเหนือจะมีสำเนียงภาษา นะครับที่มีสำเนียงคล้ายภาษาลาวนะครับ อันนี้คือลักษณะของ ดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานนะครับ ต่อไปดนตรีพื้นเมืองภาคใต้นะครับ นี่คือลักษณะของวงดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ นะครับลักษณะของดนตรีพื้นเมืองภาคใต้ได้รับอิทธิพลมาจากดินแดนใกล้เคียง หลายเชื้อชาติจนเกิดการผสมผสานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่นะครับ แตกต่างจากภาคอื่นๆโดยเฉพาะ ในเรื่อง นะครับการเน้นจังหวะและลีลาที่ เร่งเร้านะครับหนักแน่นแล้วก็คึกคัก นี่คือลักษณะของ ดนตรีพื้นเมืองภาคใต้นะครับ สาระดนตรีวิถีอาเซียนวันนี้นะครับ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องดนตรีและเครื่องดนตรีในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีลักษณะที่สามารถ แยกออกได้2กลุ่มใหญ่ได้แก่วัฒนธรรม เครื่องดนตรีไม้นะครับวัฒนธรรมเครื่องดนตรีโลหะ ก็คือจะมาพูดถึงเรื่อง โดยเห็นได้ว่าเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายระนาดของไทยนะครับอันนี้คือลักษณะคล้ายระนาดของไทย มีการกระจายทั่วไปในแผ่นดินใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ระนาดไทย นะครับนางนาฏของลาว ระเนียดของเขมรแล้วก็ ปัตตลาของเมียนมา อีกส่วนหนึ่งเป็นวัฒนธรรมของ มีปุ่ม นะครับที่กระจายไปในประเทศ ที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่และประเทศเป็นหมู่เกาะได้แก่ มาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน ดารุซาลัมนะครับแล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับฟังรับชม นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ได้ศึกษาต่อไปขอบคุณครับ